คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนละเรื่องเรื่องที่จะนำเรื่องที่น่าสนใจคัดเลือกจากคนสองเจน
สวัสดีค่ะ คนละเรื่อง ครับ
มาเล่ากันฟัง EP นี้เป็น EP ที่ 2
ปีที่สองแล้ว
ก็เรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันเลยเอาเป็นใครก่อนดีให้ม้าก่อน
อ้าววันนี้มาก่อนก็ได้
ครับ
เรื่องที่ม้าจะเล่าให้ฟัง ใน EP นี้คือเป็นเรื่องของ สัตว์เลี้ยงลูกด้วย นมที่ตั้งท้องนานที่สุด10อันดับ
อือฮึ โอ้โอเค
คนเราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถูกไหมคะ
ถูกถูกถูก
เราตั้งท้อง9เดือน
9 เดือน
บางคนคลอดก่อนกำหนดก็เป็น8 7ก็ว่ากันไป
อ่าฮะครับ
โอเคนี่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมี10อันดับเนี่ย อันดับที่10ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
จากน้อยไปหามากแล้วกัน อันดับที่10คือเรียกว่าอัลปาก้า
หนูน้อยของเราหนูน้อยอัลปาก้า
เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับอูฐใช่ไหม
ใช่ใช่หน้ามันจะยู่ๆหน่อย
ใช่ไหมคะ หน้ายูๆตัวเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักอัลปาก้าตั้งท้อง12เดือน11ถึง12เดือน1ปี
โอ้โห
นึกภาพสิ
โอเคนะโอเค
<laughs> นึกภาพ
สู้ๆนะอัลปาก้า
สู้ๆอัลปาก้านึกไม่ออกเลยนี่เราว่านั่นละนะ
อืม
1ปีอันดับที่9เรามาดูอันดับที่9ที่ว่านั่นนะ
ซึ่งนานกว่า
ซึ่งนานกว่า คือพยูน
พยูน
ตัวพยูนซึ่งเขาเรียกกันว่าพยูนแมนาที
อ่ะ ตัวพยูน โอเค
หรือเรียกว่าวัวทะเล
น้ำต้องเหมือนวัวแน่ๆเลย
หน้าเหมือนวัวเขาเรียกกันว่าวัวทะเลเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกนะคะ
อ่า โอเคครับ
อันนี้ เขาตั้งท้องประมาณ11ถึง12เดือนเหมือนกัน แต่บางตัวเนี่ย ถึง13เดือนปีกว่า
อ่าโอเคอ่ะก็ยังแบบดูไม่เลวร้ายกว่า
โอเคไม่เลวร้ายเขาอยู่ในน้ำนะเขาโอเค แต่ก็เป็นธรรมชาติของเขาแต่เราความรู้สึกว่าเราโอ้โหนานขนาดนี้เนาะ
อ่าอ่าอ่า
อันดับที่8เดาไหม อันนี้
ปลาต้องเป็นปลา
ไม่ปลาอันนี้ อยู่บนบกวิ่งได้ใช่ม้าลาย
ม้าเหรอ ม้าลายครับ
อันนี้ก็11ถึง13เดือนแล้วแต่ตัวนะคะแต่
อ่าอืมอืมอืม
ความ Amazing ของมันคือภายใน1ชั่วโมงที่เขาคลอดเนี่ยเขาวิ่งได้เลย
ไม่ฟื้นตัวเลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่แม่นะคือตัวลูกอะ
อ๋อเหรอ
วิ่งได้เลยใน1ชั่วโมง
อ๋อ
นี่คือ Amazing มาก1ชั่วโมงลูกเขาวิ่งได้แล้ว
อ๋อ
เหมือนเราเคยเห็นสารคดีบางทีม้าใช่ไหมคลอดลูกแล้วเขายืนแป๊บๆอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าวิ่งได้เลยอันนี้เขาวิ่งได้เลย
อ๋อแต่อาจจะเป็นเพราะเขาพวกม้าลายเขาถูกล่าไง
ก็เป็นไปได้มันก็เลย
เออเขาถูกล่าไงแบบว่าแบบพอออกมาเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบแบบต้องรีบ
สัญชาตญาณมันต้องวิ่งไม่งั้นอาจจะเป็นกลายเป็นเหยื่อ
ใช่ใช่
ก็อาจเป็นไปได้
อ่าครับอันต่อไป
นะคะ อันดับที่7
เจ็ด
อันดับที่7ลาอันนี้เป็นตระกูลเดียวกับม้า
ลายคือตัวเล็กๆหน่อย
ตัวเล็กๆใช่ไหมลาตระกูลเดียวกับม้าเป็นกลุ่มเดียวกับม้าอันนี้14เดือน
อ่า อ่าดองกี้ ฟังแล้วเหนื่อย
ฟังแล้วก็สงสารจังเลย
ฟังแล้วเหนื่อยขึ้นเรื่อย
เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ โอเค แต่อันนี้คือเขาสามารถ ภายใน 13 วันหลังจากคลอดเขาผสมพันธุ์ใหม่ได้เลย
ๆตัวแม่นะ
ใช่
โหท้องเหนื่อยนะชีวิตหนึ่ง
<laughs> เราไม่ใช่ลา โอเค ธรรมชาติสรรสร้าง
อ่ะโอเคอาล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 า
อันดับที่6 อูฐ
อ่ะโอเค
อูฐนี้เป็นอยู่ในทะเลทรายเนาะ
ก็
ก่อนจะรู้ว่าเขาตั้งท้องกี่เดือนเนี่ย โหนกของอูฐอะ โหนกอะ รู้ไหมว่าเขาไว้เก็บอะไร
อ่า เก็บน้ำเก็บฉี่เก็บฉี่
No no เก็บไขมัน
เก็บอะไร ทำไมอ่ะ
ไขมันค่ะ แล้วไขมันนี้จะกลายเป็นน้ำ
อ๋อเหรอ
เป็นน้ำเป็นอาหารในยามที่เขาขาดแคลน เอามาก็เพิ่งรู้นะ หลังจากที่ได้อ่านพวกนี้เพิ่มขึ้น
อ๋อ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 โอเคโอเค
ก็คือเก็บ ไขมัน
อ๋อ
แล้วไขมันเหล่านี้จะกลายเป็นน้ำกับอาหารกับเขา
อ๋อ
ในเมื่อที่เข้าฤดูขาดแคลน
โอเค อืมอืมอืม
นะคะ
โอเค
เขาตั้งท้อง 13-15 เดือน เกือบปีครึ่ง
โอเค
<laughs> แล้ว
โอ้สู้ๆนะอุ่น
สู้ๆนะ แล้วสิ่งที่น่าสงสารของอูฐก็คือ1โอกาสผสมพันธุ์เขาเนี่ยจะสำเร็จแค่ 50%
อ๋อ โอเค
50% นั้นซึ่งมีโอกาสมาผสมแล้วก็ไม่นะจึงเป็นที่มาว่าค่อนข้างที่จะสูญพันธุ์ง่ายหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ไหม ค่ะ อันดับถัดไปอันดับที่ 5 ยีราฟ
อันที่ห้า อ่ะยีราฟ
ยีราฟ ตั้งท้อง 15 เดือน เมื่อกี้ 13 เดือนนะ นี่ 15 เดือน 14-15 เดือนแล้วแต่บางตัวนะคะ
อ่าครับ
อันนี้ยีราฟ และที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะคลอดหรือออกมาได้ครั้งละ1ตัวเท่านั้น
ฮะ
1ตัว
อ๋อมีนะเขาถึงจะสูญพันธุ์ไงเออ
ใช่ 1 ตัวเขาถึงเรียกก็อนุรักษ์ไว้ไง
เออเออเออ
1ตัวนะคะ แล้วเคยเห็นในคลิปหรือวิดีโอที่เขาพูดถึงเรื่องการคลอดลูกของยีราฟไหม ก็น่าสงสารนะ
เวลาขามันยาวมากแล้วอะไรออกมาก่อนนะหัวออกมาก่อน
ยาวมากแล้วเขาบางตัวเนี่ยจะวิ่งวิ่งวิ่งไป มันไม่คลอดเขาจะวิ่งวิ่งไปเพื่อให้ออกได้ เป็นธรรมชาติของเขา
อ๋อ
เพราะเขาคงพูดไม่ได้ว่าเขาเจ็บท้องแล้ว
อืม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 
แต่ก็ธรรมชาติจะทำให้เขาพยายาม ดูแลตัวเองให้ได้เพื่อให้คลอดได้
อ๋อ
บางคลิปเห็นแล้วก็สงสาร
เอ้ยโอเค
ตั้งท้องนานขนาดนี้แล้วยังคลอดยากอีก
อืมอืม
นะคะ ต่อไปเป็นระดับที่4 เป็นปลาวาฬนะที่อยู่ในน้ำนะ ปลาวาฬหัวทุย เขาตั้งชื่อหัวทุยมันคงเป็นแบบ เหมือนหัวทุยๆเหมือนค้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นทุยๆนะ
อืมอืมครับ
อันนี้ ตั้งท้องยาวไปอีก เราก็ยังงงมากว่า
18 เดือนแน่เลย
ยัง 16 เดือน สังเกตแต่ละลำดับอาจจะขึ้นมาอีก1เดือน
โอเคครับ
นะคะ กินนมแม่ อันดับที่3อันนี้เป็นแรด
อ๋ออ๋อ
<laughs> เป็นแรด
เหมือนโดนด่าอยู่เลยอ่ะ
เป็นแรด อันนี้ตั้งท้อง 16 เดือน เกือบ2 ปีแล้วนะ จะไปปีกว่าแล้ว ไปมาแล้วแล้วแรดเนี่ยจะหย่านมเมื่ออายุ2 เดือน
โอ้เร็วนะ
เร็วนะ
เออ
ตั้งท้อง <laughs> ปีกว่าแต่หย่านม2 เดือนเร็วนะ
อืม
เป็นสัตว์ที่ทนทานอยู่แล้วเป็นใหญ่ที่สุดอันดับ2รองจากเดาเดาเดาติ๊ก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 
ฮิปโป
ช้าง
อ๋อเหรอเออ
สัตว์บกไงอันดับ2เราเทียบว่าบนสัตว์บกเนี่ยเขาใหญ่เป็นอันดับ2รองจากช้าง
อืมครับ
อันดับ3นะคะอันนี้เรามาถึงแล้วเหลือ2 อันดับ
อันดับสอง
อันดับที่2คือสิงโตทะเลออสเตรเลีย
อ่า
สิงโตทะเลออสเตรเลียอันนี้ตั้งท้องนาน18 เดือน
โอ้
18 เดือน
โอ้ยหนู
อันนี้ก็เหมือนกันว่า 7-10 วันเขาก็สามารถผสมพันธุ์ใหม่ได้
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าไซเคิลมันเขา
สั้นมาก
มันถึงต้องแป๊บหนึ่งก็ต้องผสมพันธุ์ใหม่ได้เพราะก็ตั้งท้องนานอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออ
ธรรมชาติแบบ ธรรมชาติอย่างที่แจ๊คเคยบอกธรรมชาติที่ Amazing อยู่แล้วเขาจะ
อืมมันจัดสรรของมัน
จัดสรร ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
เออ
อันดับที่1 น่าจะเดาง่าย
ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดภาพเลยว่ากี่เดือน
<laughs> อันดับที่1เป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุด
ช้างอะ
ช้าง
โอ้โหช้างจ๋า
นะคะช้างเดาเดาเดา
2 ปีอะ จริงเหรอ
เก่งเนี่ย เกือบเกือบ2 ปีก็24 เดือนใช่ไหมล่ะ
โอเค
นี่ก็22 เดือน
โอ้โห ครับ
เขาถึงค่อนข้างคนไทยถึงค่อนข้างให้ความสำคัญกับช้างมากไง
เออ
บางทีก็มองว่าเป็นสัตว์ที่คู่บุญบารมีของ อย่างกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ย อันเนี้ย22 เดือน เนี่ยอันดับ1เกือบ2 ปีอ่ะ
แล้วทีละกี่ตัวเขาได้บอกป่ะ
ตัวเดียว
อ๋อลูก
โอ้ท้องเขาขนาดนั้นใหญ่ขนาดนั้น ถ้าได้2 ตัวคงไม่ ยังไม่มีนะ
อืม
ใน ที่เขาศึกษาไว้แค่ครั้งเดียวด้วยตัวเดียวต่อ1ครรภ์เท่านั้นก็คือหมายถึงว่า1 ครั้งใน 1 ตัว
อืม
นะ 22 เดือนเกือบ2
โอเค
ปี
โอ้เหนื่อยฟังแล้วเหนื่อย
เหนื่อยไหม
อืม
ขนาดเรามาท้องแจ็ค9 เดือนเลยโอ้โหอึดอัดเลย แต่เรายังพูดเป็นคนพูดได้นะโวยวายได้นะ
อ่าอ่า
เบื่อเหนื่อยเมื่อยแล้ว
อืม
สัตว์เหล่านี้เขาจะพูดอะไรไม่รู้
อืมอืมอืม
ม้ามีสำหรับ EP เนี้ยมีเรื่อง10 อันดับนี้แจ็คมีอะไร
ของแจ็คฟังดูแบบอ่อนดอยไปเลย <laughs> พูดถึงเรื่องความเร็วเนี่ยปกติแบบเขาตั้งครรภ์เป็นแบบเดือนเดือนนะฮะของแจ็คก็จะเป็นเรื่องของ
อ่อนดอยไปแล้วนะ
การสร้างบ้าน
อืม
การสร้างบ้านเนี่ยปกติก็จะใช้วัสดุก็คือเป็นปูนซีเมนต์
อ่าฮะ
ระเบิดภูเขาตู้มมาทำซีเมนต์แล้วสร้างสร้างสร้าง
แต่มันไม่เรื่องสิ่งแวดล้อม
มันไม่ได้เรื่องสิ่งแวดล้อมแน่นอนอยู่แล้ว การสร้างบ้านปกติทั่วไปมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง ตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่คือการที่เป็นเริ่มเป็นการ 3D printing
3D 3D อ่ะ
3D printing แต่ก็ต้องใช้ซีเมนต์อีกเหมือนกัน
อ่า
มันเลยมีประเด็นว่าทำยังไงให้มัน eco friendly กว่านี้ ประจวบกับที่ในอเมริกาเนี่ยมันมีรัฐหนึ่ง ที่ชื่อว่า Maine Maine
อืม
อยู่ใน USA อเมริกา เขาเจอภาวะว่าแบบว่าคน homeless คนที่ไร้บ้านหรือคนที่แบบ ไม่สามารถจะซื้อบ้านได้ เขาบอกว่าจำนวนบ้านที่ขาดอยู่ในรัฐเนี่ย20,000หลัง
โอ้เยอะนะ
ต้องการบ้านอีก20,000หลัง
อืม
แล้วรัฐบาลต้องใช้เงินขนาดไหนในการสร้าง เขาเลยคิดค้นวัสดุขึ้นมาใหม่ จริงๆไม่ได้คิดค้นหรอก ไปเอาของเหลือใช้มา มันมีเวลาที่แบบว่าเวลาไป ตัดต้นไม้แล้วเข้าโรงเลื่อย มันจะมีฝุ่
เอาฝุ่น
นไม้
อ่าอ่า
เขาเรียกว่า wood flour มันคือแบบผงแป้งไม้
อ๋อใช่มันจะเป็นผง
มันจะเป็นผงไม้อะ
อ่าอ่า
เขาเอาผงไม้เนี่ยมาผสมร่วมกับไอตัว binder ที่ทำให้มันแบบติดกันมากขึ้น
แข็งตัวขึ้น
แข็งตัวมากขึ้น ด้วยตัว binder ที่ทำมาจากข้าวโพด
อ๋อโอ้นี่สิ่งแวดล้อมล้วนๆเลย
วัน ล้วนๆเลย คือเอาวัสดุเนี้ย
เออจะ เหลือใช้
เหลือใช้ซากไม้ไอผงไม้ใช่ไหมมารวมกันกับ
อืมกับข้าวโพดซังข้าวโพด
ข้าวโพด รวมกันแล้วปริ้นเป็นบ้านออกมา
อืม
ปริ้นเป็นบ้านออกมาแปลว่า eco friendly มาก ตั้งอยู่ตรงไหนก็สามารถแบบว่าแล้วมันสามารถทำได้ในราคาที่ถูกมาก
เหมือนน็อกดาวน์เอาก็ไม่แทบจะไม่มีต้นทุนไง
ใช่ เพราะจำนวนขยะไอตัวผงแป้งไม้ที่ว่าเนี่ยที่ออกมาจากโรงเลื่อยโรงไม้เนี่ย มีขนาดประมาณ 1.2 ล้านตัน
อืม
แปลว่ามี resource เยอะมากในการที่จะมาทำบ้านจำนวน 20,000 หลังนี้ให้
อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทาง University of Maine ที่ USA เป็นเจ้าภาพในการทำมันอย่างเนี้ยเขากำลังพยายามทำอยู่ เพราะว่าเขาทำตัว prototype มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมันฮือฮามากถึงขนาดว่าแบบ mayor ของรัฐเนี่ยต้องแบบไปเปิดงานให้ เพราะนี่คือแบบทางออกของ
ทางออกการกำจัดขยะด้วย
ทางออกจากการจัดขยะด้วยทางออกของการจัดการเรื่องคนไร้บ้านด้วยที่อยู่อาศัยด้วยซึ่ง
เรื่องที่อยู่อาศัยใช่แล้วต้นทุนถูก
ต้นทุนถูกมาก แล้วเขาก็ตอนนี้กำลังในช่วงการทดสอบอยู่ก็คือเอาไปตั้งไว้ แล้วก็ดูว่ามันทนแดดทนฝนทนน้ำทนโน่นนั่นนี่ไหม แล้วก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้น ซึ่งอันนี้ถือว่าแบบ เป็นทางออกแล้วก็น่าจะเป็นทางเลือกในอนาคตถ้ามันสามารถทำสู่ mass production ได้ อันนี้ก็ได้ข้อมูลจากข่าวเว็บไซต์ของ Maine Public คือตัวรัฐเขาเป็นคนลงเองเลย เขาภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มาก
อื ม
เรื่องของแจ็คก็ประมาณนี้
แล้วจะว่าไหมสองเรื่องเราเนี่ยมันก็เป็นสองเรื่องที่มันจะ เกี่ยวข้องในปัจจุบันนะ โอเคเรื่องของม้าเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เขาสรรสร้างมาว่าสัตว์มี
ใช่
ไซเคิลยังไงในการตั้งท้อง
อืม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 
ยังไงมนุษย์ ก็มี ไซเคิลที่ต้องคิด
อืม
ใช่ไหมว่าทำยังไงถึงจะอยู่รอดใน
อืม
อนาคตข้างหน้าได้เพราะขยะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่
อืม
ธรรมชาติจริงๆใช่คือการดิ้นรนทุกอย่างจริงๆต่อสู้
มันเป็นการต่อสู้เพื่อการดิ้นรนเอาตัวรอด อืม
ตามธรรมชาติจริงๆเพราะมนุษย์ถ้าไม่ทำแบบนี้ขยะก็จะล้น
อืม ใช่
นะคะ
และนี่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ได้และนี่ก็คือคนละเรื่องใน
ค่ะ
EP ที่ 2 ใช่ซึ่งเราจะเป็นนำเรื่องที่น่าสนใจคัดเลือกจากคน2เจนมาพูดคุยกันในทุกๆ
พีที่สองค่ะ ใช่
EP ส่วนสัปดาห์หน้า
ใช่
EP ถัดไป EP ที่3จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาฝากติดตามกันละกัน
จะ ฝากติดตามกันด้วย
ครับผมงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน